เราจะเริ่มต้นเข้าสู่ข่าวสารด้วยสถานการณ์สงครามยูเครนเหมือนเช่นเคยครับ เพราะว่านอกจากสถานการณ์ที่ยังดุเดือดทั้งสองฝ่ายยังคงเดินหน้าสู้รบเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบให้ได้มากที่สุดแล้วเนี่ยยังมีการโจมตีเกิดขึ้นในรัสเซียที่ทำให้ตัวของผู้นำรัสเซียประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ถึงกับออกมาบอกเลยนะครับว่าจะทำลายล้างยูเครนให้สิ้นซากจากการโจมตีนี้ครับโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุโดรนโจมตีอาคารสูงแห่งหนึ่งในเมืองคาซานซึ่งอยู่ห่างจากสมรภูมิรบในยูเครนราว หนึ่งพัน กิโลเมตรการโจมตีนี้เกิดขึ้นกับอาคารสูงครับแล้วก็มีการจับภาพในช่วงเวลาที่ก่อเหตุได้ด้วยนี่คือภาพหลังเกิดเหตุครับเป็นภาพอาคารสูงที่ถูกโจมตีจะเห็นได้เลยว่าเป็นอาคาร ที่ดูจะเป็นอาคารหลักที่มีความโดดเด่นอยู่ในเมืองคาซานอยู่เหมือนกัน จากภาพความเสียหายก็ได้เห็นเลยนะครับว่าความเสียหายเกิดขึ้นกับหลายชั้นที่อยู่ ข้างบนบน จากการถูกโจมตีด้วยโดรนจำนวนสองลำครับหลังเกิดเหตุไม่ได้มีการออกมายอมรับใดๆจากฝ่ายยูเครนนะครับแต่ก็มีท่าทีที่ไม่ใช่ท่าทีในเชิงปฏิเสธเหมือนกันอย่างเช่นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนระบุว่ายูเครนจะเดินหน้าโจมตีเป้าหมายทางการทหารรัสเซียด้วยโดรนและขีปนาวุธต่อไปครับการโจมตีครั้งนี้ทำให้ในวันต่อมาคือวันอาทิตย์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียออกมาตอบโต้เลยครับโดยบอกว่ารัสเซียจะโจมตีเพื่อทำลายล้างยูเครนให้มากขึ้นเพื่อแก้แค้นต่อเหตุโดรนโจมตีใส่อาคารสูงที่เมืองคาซาน ฝ่ายรัสเซียชี้ว่านี่เป็นการโจมตีของฝ่ายยูเครนที่ใช้โดรนพุ่งเป้าโจมตีอพาร์ตเมนต์หรูแห่งนี้ครับ ผู้นำรัสเซียระบุเลยครับ ว่าไม่ว่าใครก็ตามหรืออะไรก็ตามที่อีกฝ่ายพยายามโจมตีพวกนั้นจะต้องเจอกับความเสียหายที่มากกว่าและจะต้องเสียใจกับสิ่งที่พวกเขาพยายามทำกับประเทศเรา หลายฝ่ายจับตานะครับว่าคำขู่ของประธานาธิบดีปูตินคือการโจมตีเข้าไปยังกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเหมือนที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อนหรือไม่และอาวุธที่ใช้เนี่ยถ้าไปไปตามคำขู่ของประธานาธิบดีปูตินบอกว่าจะทำลายล้างให้หนักกว่าเดิม จะทำลายล้างไปที่เมืองหลวงของยูเครนและจะใช้ขีปนาวุธเหนือเสียงของรัสเซียที่เคยทดสอบในยูเครน ไปแล้วหรือเปล่า ไอ้ขีปนาวุธเหนือเสียงเนี่ยประธานาธิบดีปูตินก็เพิ่งออกมาประกาศท้าดวลกับระบบต่อต้านขีปนาวุธของสหรัฐไปหมาดๆเองนะครับโดยมั่นใจว่าขีปนาวุธเหนือเสียงของรัสเซียสามารถฝ่าแนวต้านระบบต่อต้านขีปนาวุธของอเมริกาได้ ขณะที่การสู้รบในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยนะครับว่าสามารถยึดดินแดนทางตะวันออกของยูเครนรวมถึงโจมตีเป้าหมายทางการทหารของยูเครนโดยเฉพาะสนามบินทหารของยูเครนโรงงานผลิตโดรนและฐานกองกำลังนักรบต่างชาติที่เข้าไปช่วยยูเครนได้ขณะที่ฝ่ายยูเครนก็ออกมายืนยันนะครับว่าสามารถต้านทานกองทัพรัสเซียจากการเผชิญหน้าและต่อสู้กันในกว่าหนึ่งร้อยจุด นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทีเนี้ย ถ้าพูดถึงการสู้รบเนี่ยจุดที่อาจจะไม่ใช่จุดหลักที่สุดเพราะแน่นอนจุดหลักที่สุดเนี่ยก็คือภาคตะวันออกภาคใต้ของยูเครนที่เป็นแนวรบหลักแต่จุดที่มีความน่าสนใจไม่น้อยไปกว่ากันก็คือการสู้รบในภูมิภาคเคิร์ชของรัสเซียนะครับที่ยูเครนส่งกำลังบุกไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมและในตอนนี้ฝ่ายรัสเซียก็พยายามจะขับไล่ทหารยูเครนออกจากดินแดนของตัวเองโดยมีทหารเกาหลีเหนือเข้ามามีบทบาทช่วยรัสเซียรบ รายงานของฝ่ายรัสเซียยืนยันนะครับว่าสามารถโจมตีไปยังกองทหารยูเครนที่ประจำการอยู่ในภูมิภาคเคิร์ชได้เพิ่มเติมขณะที่ฝ่ายยูเครนก็ดูเหมือนจะมีปฏิบัติการที่น่าสนใจครับแล้วก็เป็นปฏิบัติการที่พุ่งเป้าไปที่ทหารเกาหลีเหนือที่ไปประจำการไปสู้รบช่วยรัสเซียอยู่ในภูมิภาคเคิร์ชเป็นปฏิบัติการสงครามจิตวิทยาครับโดยรายงานของเว็บไซต์ Radio Free Asia ระบุว่ากองทัพยูเครนได้เล่นสงครามจิตวิทยาอีกครั้งผ่านการโปรยใบปลิวที่มีเนื้อหา พูดถึงทหารเกาหลีเหนือครับโดยมีเป้าหมายให้ทหารเกาหลีเหนือที่ช่วยรัสเซียยอมแพ้ครับรายงานระบุว่าเนื้อหาในใบปลิวของฝ่ายยูเครนโน้มน้าวให้ทหารเกาหลีเหนือยอมแพ้ครับแล้วถ้ายอมแพ้ในวันนี้ก็จะได้เข้าร่วมกับฝ่ายเกาหลีใต้ทันทีในวันต่อไปรายงานนี้ออกมาพร้อมกับภาพถ่ายที่ดูเหมือนว่าจะเป็นภาพของใบปลิวที่ว่านี้ขณะเดียวกันยังมีภาพถ่ายที่ระบุว่าเป็นกล้องที่ติดตั้งกับโดรนที่ส่งไปโปรยใบปลิวให้กับทหารเกาหลีเหนือด้วยนอกจากใบปลิวแบบนี้แล้วก็ยังมีเนื้อหาเนื้อความอื่นๆที่พูดถึงทหารเกาหลีเหนือว่าพวกคุณกำลังถูกเกาหลีเหนือขายซึ่งนี่ก็น่าจะอ้างอิงมาจากข้อมูลของหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้นะครับที่ก่อนหน้านี้ออกมาระบุว่ารัสเซียเนี่ยจ่ายเงินให้ทหารเกาหลีเหนือที่ส่งมาช่วยคนละ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐแต่เงินก้อนนี้ไม่ได้จ่ายตรงไปถึงทหารเกาหลีเหนือหรือว่าครอบครัวของทหารที่ถูกส่งไปช่วยรัสเซียรบนะครับแต่รัสเซียจ่ายไปยังรัฐบาลกลางของเกาหลีเหนือทำให้เกิดเป็นข้อสังเกตของฝ่ายเกาหลีใต้ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเงินที่ฝ่ายรัสเซียจ่ายให้เป็นเหมือนเงินเดือนให้กับทหารเกาหลีเหนือที่ไปช่วยรัสเซียรบเนี่ยจะตกถึงมือของครอบครัวเหล่าทหารเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนขณะเดียวกันความน่าสนใจก็คือดูเหมือนยูเครนจะเดินหน้าปฏิบัติการสงครามจิตวิทยาออกมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับกรณีที่มีทหารเกาหลีเหนือไปช่วยรัสเซียสู้รบในยูเครนนะครับเพราะว่ามีการเปิดเผยสิ่งที่เป็นลักษณะเหมือนบัตรประจำตัวทหาร รัสเซีย แล้วดูเหมือนว่ารัสเซียจะให้บัตรประจำตัวทหารรัสเซียให้กับทหารเกาหลีเหนือครับเรื่องนี้เป็นรายงานที่อ้างมาจากการพบหลักฐานบัตรประจำตัวทหารรัสเซียในร่างผู้เสียชีวิต ที่เป็นทหารเกาหลีเหนือในภูมิภาคเคิร์ชนะครับโดยมีภาพที่ระบุว่าเป็นบัตรประจำตัวมีภาพหนึ่งที่ระบุว่ามีรูกระสุนแล้วก็รอยเลือดเลอะอยู่ด้วยถูกพบในร่างทหารเกาหลีเหนือที่เสียชีวิตในภูมิภาคเคิร์ชภาพเหล่านี้ถูกเปิดเผยโดยเว็บไซต์ evocation dot io ครับระบุว่าบัตรประจำตัวนี้เป็นของนายทหารชื่อคิมคานโอลัตอัลเบอร์โตวิชระบุเป็นชาวรัสเซียที่มีพื้นเพมาจากไซบีเรียตอนใต้เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามถ้าดูเนี่ยก็จะเห็นว่า มันมีคล้ายๆตัวอักษร ภาษาเกาหลีเขียนอยู่ในเอกสารนี้ด้วยแต่ว่าตัวอักษรเนี้ยมีการระบุว่าเขียนชื่อว่ารีแตยอก แต่ถึงอย่างนั้นเอกสารที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับแล้วก็อ้างว่าเป็นบัตรประจำตัวทหารรัสเซียที่พบในร่างของทหารเกาหลีเหนือที่เสียชีวิตเนี่ยคนก็ตั้งคำถามเยอะอยู่ดีครับว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะดูหลายๆอย่างมันดูแปลกๆนะดูเป็นการออกเอกสารถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็ดูจะเป็นการออกเอกสารที่ ออกแบบไม่รายละเอียดเลยไม่ลงรายละเอียดเลยเลยอย่างที่เห็นนะครับมุมล่างซ้ายของหน้าฝั่งซ้ายเนี่ย ดูเหมือนจะเผื่อพื้นที่ไว้สำหรับติดภาพถ่ายก็ไม่มีการติดภาพถ่ายแล้วทุกอย่างก็ดูจะเป็นการเขียนอย่างลวกๆ ก็ดูจะเป็นการออกเอกสารแบบลวกๆหรือไม่ คนก็มองมุมหนึ่งไปอย่างนั้น แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งคนก็มองว่าโอ้โหเอกสารกระดาษอะไรแบบนี้เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ปลอมแปลงกันยากขนาดนั้นก็มีคนตั้งคำถามกลับไปเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือนี่จะเป็นโฆษณาชวนเชื่อ จากฝ่ายยูเครนที่ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้หรือไม่ ว่าพบเอกสารประจำตัวที่ติดตัวอยู่ในทหารเกาหลีเหนือแล้วก็ระบุว่าเป็นบัตรประจำตัวของรัสเซีย แต่จะเป็นยังไงก็ช่างผมคิดว่าที่หยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อให้เห็นนะครับว่ามีการพูดถึงเรื่องนี้ออกมาแต่ก็อยากจะโน้ตไว้เหมือนกันว่าต้องฟังหูไว้หู แต่ที่หยิบเรื่องนี้ออกมาเนี่ยเพราะว่ามันมีความหมายในยะสำคัญแบบนี้ครับเพราะว่า ตามเอกสารเนี้ย ระบุว่าทหารคนนี้มาจากไซบีเรียตอนใต้ ถ้าเป็นแบบนี้จริงเนี่ยถ้าเอกสารนี้เป็นความจริงขึ้นมาเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่า จะไปสอดคล้องกับสิ่งที่ฝ่ายรัสเซียพยายามอธิบายในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยบอกว่าทหารเหล่านี้ไม่ใช่ทหารเกาหลีเหนือ แต่ว่าเป็นคนรัสเซียที่มาจากพื้นที่ไซบีเรียตอนใต้ แล้วคนที่มีพื้นเพภูมิลำเนาอยู่แถวนั้นเนี่ยก็มีหน้าตาคล้ายๆคนเอเชีย คนเอเชียตะวันออกประมาณนั้นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่มีรายงานออกมาขณะเดียวกันก็มีการตั้งข้อสังเกตจากหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้ครับบอกว่า เอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นการออกเอกสารที่ฝั่งเกาหลีเหนือออกเอกสารปลอมขึ้นมาแล้วก็ให้เหตุผลในลักษณะเดียวกันบอกว่าที่มาร่วมรบแม้ว่าจะหน้าคล้ายๆทหารเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ใช่ทหารเกาหลีเหนือหรอก แต่ว่าเป็นคนรัสเซีย แต่เป็นคนรัสเซียที่มาจากไซบีเรียตอนใต้ ก็เลยหน้าคล้ายๆคนเอเชีย ทีเนี้ยมันก็มีการตั้งข้อสังเกตค่อนข้างมากอย่างที่บอกไปนะครับ เรื่องนี้ต้องฟังหูไว้หู มุมหนึ่งก็บอกว่าอ่ะ ก็อาจจะเป็นการเร่งรีบรีบร้อนเอกสารเพื่อทำให้ทหารเกาหลีเหนือส่งเข้าไปในพื้นที่สนามรบเร็วขึ้น แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าโหนี่เป็นโฆษณาชวนเชื่อของฝ่ายยูเครนหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจริงๆแล้วดูเหมือนทุกฝ่ายก็จะยอมรับโดยดุษฎีไปแล้วล่ะครับว่ามีทหารเกาหลีเหนือ ไปช่วยรัสเซียรบในภูมิภาคเคิร์ชแล้วจริงๆ แล้วต่อให้จะมีเอกสารมีหลักฐาน จะไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐานอะไร สุดท้ายแล้ว ถ้ามีทหารเกาหลีเหนือไปช่วยรัสเซียรบที่ภูมิภาคเคิร์ชจริงๆ ใบบัวก็ปิดไม่มิดหรอกครับ เพราะว่านี่เป็นเรื่องของความเป็นความตาย อีกฝ่ายก็จับจ้องอยู่แล้ว การเสียชีวิตต่างๆเนี่ย มันก็ต้องเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากอยู่แล้ว ที่จะมาปิดบังอะไร เพราะฉะนั้นการมีเอกสารนี้ก็อาจจะช่วยได้แค่นิดน้อยเล็กน้อย หรืออาจจะช่วยไม่ได้ด้วยซ้ำ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ถูกหยิบเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ ถูกหยิบเป็นประเด็นขึ้นมาว่า เออ อย่างน้อยที่สุดก็มีกรณีนี้เกิดขึ้น แล้วเราก็อยากหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังต่อว่ามันก็มีมุมมองสองมุมแล้วนะ กับเรื่องทหารเกาหลีเหนือ แล้วก็เอกสารที่หลุดออกมา นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับสงครามยูเครน เราพยายามเกาะติดเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าผมก็เชื่ออย่างที่ทุกคนเชื่อนะครับ ว่าปีหน้าคงจะเป็นปีที่มีความสำคัญ เป็นปีที่หลายฝ่ายมองว่าอาจจะเป็นปีสุดท้ายของสงครามยูเครนหรือไม่ อาจจะเป็นปีที่สงครามยูเครนยุติลงผ่านการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนหรือเปล่า ก็ต้องรอชมกันนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.